สวัสดีค่ะที่ทุกท่าน ช่องแม่เกียงเลี้ยงแมวจรนะคะ ก็เอาข้าวใหม่มานวดนะคะ วันนี้นวดทุกวันนั่นแหละค่ะทีนี้วันนี้แม่เกียงมาทำคลิปให้ดูนะคะ จะนวดข้าวใหม่ ข้าวใหม่เนี่ยถ้านวดคอแบบนี้เขาจะชอบนะคะเขาจะชอบ แต่ถ้านวดขาหลังเมื่อไหร่นี่โวยวายทันทีเลยนะคะทั้งที่นวดเบาๆนะแต่เขาแบบว่าเหมือนรำคาญประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะนวดนวดเหมือนกันหมดนะคะข้าวสวยข้าวใหม่แล้วก็วิเศษจะนวดเหมือนกันหมดเลยค่ะนวดที่หัวที่คอที่แขนนะคะแล้วก็ที่ฝ่ามือฝ่าเท้านะคะจะนวดเหมือนกันหมดเลยทั้งสามคนเขานะคะแต่ว่าคนที่นวดยากที่สุดคือข้าวสวยข้าวสวยนี่นวดยากมาก เขาเป็นแมวที่ขี้รำคาญไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายในตัวของเขา ประมาณนั้นนะคะ จับนวดนี่คือแม่ต้องได้แผลนะคะต้องได้แผลต้องระวังให้มากๆเลยกับข้าวสวยข้าวใหม่นี่ก็ระวังนะคะ ข้าวใหม่นี่จะก้มลงกัดนะคะถ้าเขาหงุดหงิดขึ้นมานี่ก้มลงกัดปั๊บเลยนะคะ นวดฝ่าเท้าแบบนี้ให้นะคะ กดฝ่าเท้า นี่ค่ะฝ่ามือฝ่าเท้าให้เขานะคะให้เลือดหมุนเวียนนะคะจะทำแบบนี้ตลอดนะคะ ทำให้แบบนี้ตลอดเลยตอนนี้นั่งหลับใช่แหละหลับแต่ก็มีคางหึ่มๆนะคะ มีคางมีรำคาญหงุดหงิดนะคะเอาแต่ใจนะคะ นั่นเห็นไหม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 แค่ยืดแค่นี้นะคะ แรงเยอะข้าวใหม่อ่ะวิเศษตกใจเลย แรงเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ชอบให้วุ่นวายกับขาหลัง ข้าวใหม่ข้าวสวยเนี่ย <laughs> นวดยากมากวิเศษก็ไม่แน่นะถ้าเก่งขึ้นมาอีกหน่อยขยับตัวขึ้นได้อีกหน่อยก็คงไม่ชอบนะคะให้นวดขาหลังเพราะว่าเขารำคาญมั้ง <laughs> ทั้งที่นวดแค่ยกขึ้นยกลงเบาๆทำเบาๆนะคะไม่ได้ทำแรงนะแต่ว่าเขาเขาค่อนข้างรำคาญถ้านวดคอเนี่ยโอ้ยชอบนั่งหลับข้าวใหม่อ่ะ หน้าตานะเอาเรื่องไงตาย <laughs> ข้าวใหม่เอาเรื่องมากๆเลยนะคะ <laughs> ทำไป <laughs> แม่มีหน้าที่ทำให้ลูกทำไป นะคะ ตอนนี้มีลูกเพิ่มก็คือเจ้าหมาตัวเล็กนะคะก็ต้องดูแลกันอุ้มกันเดินไปมานะคะเวลาเขาจะอ้วก เขาร้องโวยวายจะอ้วกร้อง คือแบบว่าต้องอุ้มก่อนนะคะแล้วพอเอาลงสักพักหนึ่งเขาถึงจะอ้วกนะคะเจ้าตัวเล็กถ้าเขาไม่ถ้าไม่อุ้มเขาเนี่ยเขาจะร้องเนี่ยเนี่ยดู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  ร้ายมากข้าวใหม่อ่ะจับนิดเดียวก็ตบปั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 บเลยนะคะ ตบปับปับเลย เอาแต่ใจ ลูกชายล่าของแม่เจ้าชายกบของเรานะคะ ข้าวใหม่ข้าวสวยวิเศษเดินไม่แข็งแรงนะคะ แม่เลยต้องนวดทำกายภาพบำบัดให้เขานะคะ ไม่เอาแล้วเบื่อแล้วเบื่อแล้วไม่เอาแล้วโอ้ปลอบใจกันปลอบใจกัน อืม อืมต้องหอมปลอบใจหน่อยนะคะ หงุดหงิดงอแง งอแงมากๆเลย รักมากเลยนะคะรักเด็กๆมากเลย พวกเขาคือหัวใจของแม่นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะแม่เกียงรักลูกๆมาก มาถึงยายข้าวสวย <laughs> ข้าวสวยขี้บ่น บ่นอยู่นั่นแหละ เสียงดังวิเศษก็ยกหัวมองเลยนะคะ บ่นเสียงดังนวดยาก นวดยากมาก นวดได้ไม่นานนะคะ ข้าวใหม่และข้าวสวยนวดได้ไม่นานเหมือนวิเศษนะคะ วิเศษนวดได้นาน คือวิเศษเขายังไม่มีแรงต้านทานไง ลองมีแรงต้านทานเหมือนข้าวสวยและข้าวใหม่สิ ก็นวดไม่ได้อีกเหมือนเดิม แม่เกียงทำคลิปให้ เอฟ ซี ดูได้เห็นฤทธิ์เดชของข้าวสวยและข้าวใหม่ <laughs> มีทั้งฤทธิ์มีทั้งเดช <laughs> โอ้ย กางมือตลอดเวลาเลยนะคะ เขากางตลอด ข้าวสวยเขาชอบอยู่คนเดียวแบบอิสระ ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายในร่างกายของเขา เขาจะชอบนอนในกล่องอยู่แบบคนเดียวอย่างมีความสุขนะคะ เวลาเขานอนในกล่องนี่เขาจะหัวทิ่มหัวตำเลยนะ นอนแบบ มีความสุขมากนะคะ มาถึงคิวเจ้าชายวิเศษของเราแล้ว <laughs> เจ้าชายตัวแข็ง ตัวแข็งไปหมดเลย ถอดเสื้อก่อน ร้อนแล้ว อากาศร้อนแล้ว คนนี้ไม่โวยวาย คนนี้ยอม เพราะว่า ยังอะไรไม่ได้มาก <laughs> เลยโวยวายไม่ได้นะคะ ถ้านวดหัวนวดคอนวดหูเนี่ย เป็นท่าที่ ลูกๆทั้งหมดชอบ ข้าวสวยข้าวใหม่วิเศษชอบมาก แต่ข้าวสวยจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าข้าวใหม่และข้าวกับวิเศษเนี่ยชอบมากๆเลยนะคะ ท่านวดหัวเนี่ย เป็นท่าที่สบายตัว สบายตัวมากๆเลยนะคะ วิเศษเนี่ยนั่งแบบนี้ได้แล้วนะคะ ตอนแรกนั่งอย่างนี้ไม่ได้นะ ตอนนี้แม่เกียงเอานั่งเนี่ยนั่งได้แล้วนะคะ จับนั่งได้แล้ว ทรงตัวทรงหัวได้ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ ดีขึ้นมากๆเลย ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่จะนั่งอย่างนี้ไม่ได้เลยนะคะ เพราะตัวเขาจะแข็ง แข็งมากจน จนเอา เอาตูดนั่งลงกับพื้นไม่ได้นะคะ แต่ก่อนเนาะแรกๆนะคะ ตอนนี้เขานั่งกับพื้นได้แล้วแม่เกียงก็จะนวดมือแบบนี้ให้เขานะคะ นวดมือเนี่ยมืออ่อนขึ้นเยอะเลยนะคะ ตอนแรกๆนี่แข็งเนาะทุกคนเห็นเนาะแข็งมากเลย แต่เวลา แต่เวลายืนเนี่ยเขายังแบออกยังไม่ได้นะคะ มือหน้านะคะ แต่เท้าหลังแบออกได้แล้วนะคะ แต่มือหน้าเนี่ยยังแบไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ เวลายืนเนี่ย มือหน้าเนี่ยไม่แบออกนะคะ ยังงออยู่นะคะ แต่ว่าก็ยังดีกว่าตอนแรกๆนะคะ แต่ก็คือยังไม่แบเหมือนเหมือนเท้าหลัง เท้าหลังนี่แบแล้วนะคะ เท้าหลังแบแล้ว นี่ให้ทรงตัว แม่ปล่อยมือได้แล้วนะคะ เก่งมากๆเลย เก่งมากๆเลยนะคะ นี่นี่ดูดู โอ้โห ไอเสือของเรานะคะ เก่งมากๆ เนี่ยค่ะ แม่ปล่อยมือได้แล้ว เก่งจริงๆเลยนะคะ หันไปหันมามองโน่นนี่นั่นได้นะคะ นี่แม่ลูบหัวก็ไม่ล้มนะคะ ถ้าปกตินี่โดนมือจะล้มนะคะ นี่หันมองซ้ายขวาไปมานะคะ เก่งมากๆเลย เก่งขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะคะ เอฟ ซี ดูไปตื่นเต้นไปลุ้นไปทุกวันทุกวัน ดูว่าเขาเก่งขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวแม่เอาของเล่นมาให้เล่นเนี่ยหันมองตามนะคะ ให้หันมองไปมา ตามของเล่นนะคะ เขานั่งได้นานด้วยนะ เขาเก่งมากๆเลย เนี่ยค่ะ มองตาม มองตามของเล่น เก่งมากๆ ดูนะ <laughs> ก็สมกับที่แม่ทุ่มเทนะคะ ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้น้องนะคะ เพื่ออยากให้น้องมี เอ่อ ชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ให้น้อง เอ่อ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ จะได้ไม่ต้องมานอนเป็นเจ้าชายนิทราอยู่อย่างเดียวนะคะ อย่างน้อยน้องได้ลุกขึ้นมานั่งหรือขยับตัวก็ยังดีนะคะ ดีกว่าที่ให้น้องนอนเป็นเจ้าชายนิทราแบบว่านอนตัวแข็งไปเลยนะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ อย่างน้อยก็ให้น้องได้มียืดแข้งยืดขา มีบิดตัวไปมา มีอะไรอย่างเงี้ย ก็นี่ก็ถือว่าดีใจมากๆแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็มากอดให้กำลังใจกันหน่อยนะคะ ตัวเขาอ้วนปุ๊กนะคะ อ้วนปุ๊กมากเลย กอดแล้วแบบอุ่นเลยนะคะ อุ่นตัวเต็มไม้เต็มมือเลยนะคะ ข้าวใหม่ข้าวสวยนี่เล็กไปเลยนะคะ เจอวิเศษเนี่ย ข้าวใหม่นี่ตัวเล็กไปเลย ตัวเบาเลยนะคะ ข้าวใหม่ เจอวิเศษของเรา วิเศษของเรานี่ตัวใหญ่ ใหญ่มากๆ น้ำหนักเยอะนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ